สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เกม Akinator กันนะครับผม กลับมากันอีกแล้ว เนื่องจากในคลิปที่แล้วเนี่ย โอ้โห มีคนเข้ามาดูกันเยอะมากๆก็เลย อ่ะ มาทำกันอย่างต่อเนื่องเลยละกัน ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำในส่วนของ Twisted นะครับ ก็คือจากในเกม Roblox ภายในแมป Dandy World นั่นแหละ ก็เปลี่ยนจากตัวธรรมดาไปเป็น Twisted กันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Akinator คนนี้เนี่ยเขาจะทายใจผมถูกหรือเปล่า เผื่อใครเข้ามาดูครั้งแรกนะครับ ก็อธิบายกันสักเล็กน้อยละกันถึงวิธีการเล่นเนาะสำหรับเกมนี้นะครับก็คือ Akinator คนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยเขาจะคอยถามคำถามมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแน่ใจว่าสิ่งที่ผมนึกถึงเนี่ยคือตัวอะไรนั่นเอง รูปแบบเกมก็ประมาณนี้เลยครับเขาก็จะถามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อะไรแบบนั้นฮะอ่ะก็เหมือนกับในคลิปที่แล้วเลยนะครับ เริ่มต้นมาก็เริ่มกันที่ Dandy เนาะเดี๋ยววันนี้ก็เริ่มที่ Dandy เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นในเวอร์ชัน Twisted นั่นเอง ถ้าใครจำกันได้เนี่ยตัว Dandy ตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วทั้งตัวเนี่ยเป็นสีดำนะ แต่ว่าตรงส่วนหัวกับส่วนมือเนี่ยก็จะมีสีสันอยู่ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Akinator คนนี้เนี่ยเขาจะรู้หรือเปล่า คือ Dandy ปกติเนี่ยรู้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าพอเป็น Twisted เนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าจะทราบไหม มาเริ่มกันที่คำถามแรกครับ ตัวละครนี้เป็นเด็กผู้ชายหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะคำถามที่สองนะครับ ตัวละครของคุณเนี่ยมีเปลือกที่หนา ใช่ไหม เปลือกหนาเปลือกแข็งอะไรประมาณนี้แหละมั้ง อ่าไม่มีเนาะคำถามที่สามครับ ตัวละครนี้เนี่ยมีผิวหนังเป็นสีฟ้าหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ฮะ สีดำเลย อ่า ตัวละครนี้ใส่เสื้อไหมก็ไม่ครับ ตัวละครนี้เป็นเด็กผู้หญิงหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่หมดเลยฮะ จะรู้ไหมเนี่ย ตัวละครนี้มีขาหรือเปล่า มีครับ ตัวละครนี้มีหางไหม หางเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ดูแป๊บ อ่า จากที่ผมดูนะ ไม่มีหางนะครับ ไม่มีหาง ก็อ่ะกดโนไป ตัวละครนี้สีดำไหม เอาละใช่ฮะ คือถ้าเป็นตรงตัวเนี่ย มันโดนน้ำดำครอบไปหมดเลยครับ ก็ใช่ฮะ สีดำแน่นอน ตัวละครนี้มาจากอ่า Roblox Doll ไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ โอ้ Akinator ไปนึกถึงตัวละครจากใน map นั้นฮะ ซึ่งสีดำก็มีค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าไม่ใช่ครับ อ่า ตัวละครนี้สวมใส่อะไรที่เกี่ยวกับสีเขียวเหรอ คือถ้าสวมใส่เนี่ยไม่มีนะครับ ถ้าแบบสวมใส่นะ แต่ถ้าสีเขียวเนี่ยตามตัวมันมีนะครับ ตรงกลีบดอกไม้อันหนึ่ง แต่ผมมองว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ ไม่น่าจะเกี่ยวก็ตอบโนไป เอาละตัวละครนี้มาจากในเกม Roblox หรือเปล่าก็ yes ครับผม โอ้ยรอบนี้ตึงนะเนี่ยคำถามที่ สิบสอง ครับ Dandy World มาแล้ว ใช่ฮะ มาจาก Dandy World อ่าตัวละครนี้เป็นเจ้าของร้านกิจการหรือเปล่า คือใช่ฮะ ใช่เป็นเจ้าของร้านกิจการแต่ว่ามันเป็น Twisted อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะใช่เนาะ งั้นผมตอบอาจจะแล้วกัน ตัวละครนี้เป็นดอกไม้ไหม ใช่ครับ Twisted ตัวนี้เป็นดอกไม้เหมือนกัน ตอบไป รู้เลยปะเนี่ย มีขนาดที่ใหญ่ไหม <laughs> ผมว่าเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย รู้แน่นอน เพียงแค่ สิบห้า คำถามตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะออกทะเลเลยนะ แต่กลับมาได้ครับ ด้วยคำถามง่ายๆที่ว่ามาจาก Dandy World หรือเปล่า คือมัน scope ออกมาแบบเยอะมากๆอ่ะ ใช่ฮะ ตัวใหญ่ ตอบตอบเลยครับ โอ้โห ถูกด้วย Twisted Dandy ฮะ อ่ะ yes ไป เก่งมากๆครับ โอเคครับ มาที่ตัวละครที่สองกันดีกว่า โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะเน้นที่ Main Character สักเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากผมอยากรู้เหมือนกันว่าตัวนี้เนี่ยจะรู้หรือเปล่า ก็คือ Twisted Bassy ครับ ลักษณะหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกระถางต้นไม้ไหม ไม่น่าใช่เนาะ <laughs> แต่ว่าตัวละครเนี่ยอ่าเกี่ยวกับพืชต้นไม้อะไรพวกนี้แน่นอน ดอกไม้พวกนี้เออ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของ Twisted นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Akinator คนนี้จะทราบหรือเปล่า มาเริ่มกันที่คำถามแรกครับ ตัวละครนี้เป็นผู้หญิงหรือเปล่า อ่า ถ้าจากความรู้สึกเนี่ย ถ้าเป็นเรามองนะ คือใช่นะครับ แต่ผมอาจจะตอบว่าอาจจะนะ ขอไม่ฟันธงแล้วกัน คำถามที่สองนะครับ ตัวละครนี้ยืนด้วยสองขาหรือเปล่า ก็ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมมองไม่เห็นขา อ่า จากที่ดูเนี่ยไม่ใช่นะครับ มันเหมือนเป็นรากมากกว่า อ่า มันเหมือนเป็นรากมากกว่า แต่ว่าในคำถามนี้เขาถามว่าสองขาไหมก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าจากในรูปที่ผมดูเนี่ยมีถึงสี่เลยนะ เออ ก็ตอบว่า อ่า โนไป โนไป ไม่น่าใช่ เอาละ พอ พอคำถามที่สองถามว่าสองขาไหม คำถามที่สามถามมาเลยนะครับ สี่ขาหรือเปล่า เอ้ย โอ้โห ทำไมมันต่อเนื่องกันขนาดนี้ ใช่ครับ สี่ขาฮะ คำถามที่สี่นะครับ ตัวละครของคุณเห่าหรือเปล่า <laughs> พอตอบว่าใช่ตรงสี่ขานี่น่าจะไปหมาแมวอะไรพวกนี้แล้วล่ะ แต่ว่าไม่ใช่ครับ ไม่ได้เห่า อ่า มาจากในเกม Roblox ไหม ใช่ครับ ใช่ ตัวละครเป็นกระต่ายหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ ตัวละครมีหางไหม หางเหรอ จากที่ดูไม่มีนะครับ ไม่มี คำถามที่แปดนะครับ ตัวละครของคุณมีหนวดหรือเปล่า ก็ไม่มีฮะ คำถามที่เก้าครับ เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า เอ้ย ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นนะ ใช่ เพราะว่าถ้า ถ้าพูดถึงบาซี่เนี่ย เขาเป็นเจ้าของร้านขายในช่วงกิจกรรมนะครับ สรุปก็น่าจะใช่แหละเนาะ แต่ผม แต่ผมขอตอบว่าอาจจะแล้วกันนะ อาจจะ เอาละ ตัวละครของคุณเป็นดอกไม้หรือเปล่า อันนี้คือมันก็เป็นจำพวกไม้ไม้อะไรพวกนี้เออมันก็ใช่นะ แต่ผมขอตอบว่าอาจจะแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้คำว่าดอกไม้เลยได้ไหม อ่ะ ตอบไป เออเฮ้ย ผมนึกว่าจะการันตีตอบ Dandy อีกแล้ว แต่รอบนี้ไม่ใช่นะ ตัวละครเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายหรือเปล่าไม่ใช่ครับ มาคำถามที่ สิบสอง ฮะ ตัวละครของคุณเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับอีสเตอร์หรือเปล่า เอ้ย ไอตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะตอบ Dandy แล้วนะ แต่มันน่าจะไปพัวพันกับเพศด้วยมั้งที่ตอบไป เลยอาจจะไม่ได้ตอบ Dandy นะครับ แต่ว่ารอบนี้นี่มา มาเกี่ยวกับอีสเตอร์คือน่าจะรู้แล้วนะ ใช่ฮะ ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับอีสเตอร์นะครับ เพราะว่ามาในช่วงกิจกรรมนั้น ก็ตอบว่าใช่ครับ ตอบเลยปะเนี่ย ยังครับ ยังครับ คำถามที่ สิบสาม ครับ ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับดอกไม้หรือเปล่า อ่า ใช่ครับ ใช่ บาซี่เกี่ยวข้องกับดอกไม้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ มีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ Twisted Akinator คนนี้เนี่ยเขาจะรู้หรือเปล่า คือต้องถามให้เคลียร์นะ ถ้าผมตอบใช่รอบนี้แล้วตอบมาเป็นบาซี่ปกติถือว่าผิดนะครับ อ่ะ ใช่ครับ เกี่ยวข้องกับดอกไม้ อุ้ยยังไม่ตอบครับ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ คือถ้าถามว่าเป็น female นี่ก็น่าจะพอเป็นไปได้อยู่แต่ว่าอันนี้ถาม girl เนาะ ก็เด็กผู้หญิง อ่า อาจจะไม่แล้วกัน คำถามที่ สิบห้า ครับ <laughs> ยังไม่ตอบครับ ยังไม่ตอบ เอ้ย ผมนึกว่าจะตอบแล้วนะตะกี้นี้ เอาละตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า เดี๋ยวทำไมถึงถามหุ่นยนต์อะใน Dandy World มีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ ในช่วงกิจกรรมอีสเตอร์ด้วย มันก็ มันก็ไม่น่ามีนะ ใช่ <laughs> เออ เออทำไมถึงถามแล้วเนี่ย ไม่ใช่ครับเอ้ยรอบนี้มานานครับ รอบนี้มานานมากๆ อาจจะยืดเยื้อนะ คำถามที่ สิบหก นะครับ ตัวละครของคุณเนี่ย มี object เหรอ ก็คือวัตถุที่เป็นหัวหรือเปล่า คือยังไงอะวัตถุที่เป็นหัวเหรอ คือผมขอพิจารณาก่อนนะ คือ Twisted Bassy เนี่ย ถ้าดูตรงหัวนะครับ มันคล้ายๆตะกร้าไหม มันคล้ายๆตะกร้าหรือกระถางเก็บดอกไม้อะไรพวกเนี้ย มันนับว่าเป็นวัตถุปะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ตอบว่าอาจจะแล้วกันนะ อ่ะ ยังไม่ตอบครับ อุ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมไป ไปตรงนั้นได้อะ เอ้า <laughs> ผม ผมอาจจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เอาขึ้นมาเฉย โอ้โห ผมว่าผมปิดคำถามพวกล่อแหลมไปแล้วนะ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไปเรื่องนั้นเฉย คำถามที่ สิบแปด นะครับ ตัวละครของคุณเนี่ยเป็นผู้ชายหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ คำถามที่ สิบเก้า ครับ รอบนี้มา มาไกลมากๆ ก็คือตัวละครของคุณเนี่ยมีสองแขนหรือเปล่า ใช่ฮะ แต่ว่าข้างหนึ่งจะเป็นสีดำนะ อุ้ย ตอบเลยเหรอ อุ้ย เอ้า เอ้ย เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ คือคำถามที่ถามมาเนี่ยไม่ได้ถามเกี่ยวกับแดนดี้เลยนะครับไม่คือไม่ได้มีคำถามว่ามาจากแดนดี้เลยหรือเปล่าแต่ตอบได้ครับ What คำนวณจากอะไรเนี่ยหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับแดนดี้แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีนะในในตอนที่ถามบาซี่เนี่ยไม่น่ามี โอ้แต่ว่าตอบได้ครับ What ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะออกทะเลไปแล้วนะเพราะว่ามีถามอะไรอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นสิ่งร่อแหลมถามหุ่นยนต์อีกอะแต่ตอบถูกครับโคตรสุดยอดเออ โอเคครับมาที่ตัวสุดท้ายกันฮะในคลิปนี้ก็ยังเป็น main character อยู่เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากตัวเนี้ยผมดูแล้วว่ามันน่าจะยากด้วยลักษณะต่างๆเนี่ยถ้าแบบถ้าแบบออกทะเลจริงๆเนี่ยมันมันเข้ายากมากๆก็คือ Twisted Bobet หรือว่า Bobet ก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียกแล้วกันก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวใน main character นะในช่วงกิจกรรมคริสต์มาสนะครับก็เป็นตัวละครกิจกรรมตัวแรกเลยอ่ามาฮะมาเริ่มกันที่คำถามแรกครับตัวละครนี้เนี่ยเป็นยักษ์จินนี่หรือเปล่าก็ ทำไมทำไมถึงถามตัวเองเลยเนี่ยไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวเลยคำถามที่สองครับตัวละครนี้มีดวงตาหรือเปล่าอ่าโอ้มีดวงหนึ่งด้วย <laughs> มีดวงเดียวนะครับก็ใช่ฮะมีดวงตาคำถามที่สามครับตัวละครนี้เนี่ยอ่ามีอยู่จริงไหมก็ไม่มีฮะคำถามที่สี่เนี่ยตัวละครนี้เป็นเด็กผู้หญิงหรือเปล่าเด็กผู้หญิงก็อาจจะไม่แล้วกันเนาะแต่น่าจะเป็นเพศหญิงคำถามที่ห้านะครับตัวละครของคุณเนี่ยมาจากวิดีโอเกมหรือเปล่าอ่าใช่ครับเอ๊ะเดี๋ยวนะคือถ้าพูดถึง Roblox เนี่ยจริงๆมันก็ถ้าแบบคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะคิดว่าเป็นเกมใช่ไหมแต่เอาจริงๆเนี่ย Roblox มันเป็น engine engine หนึ่งนะครับหรือโปรแกรมเขียนโค้ดอะไรก็ได้อะฮะที่มันสามารถทำมาเป็นอะอะไรต่างๆได้อะเออผมก็ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ามันถือว่าใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่าเอาจากความเข้าใจเลยแล้วกันนะมันก็คือเกมนั่นแหละแต่ว่าผมอาจจะตอบว่าอาจจะแล้วกันนะตัวละครของคุณเนี่ยมาจากโปเกมอนหรือเปล่าไม่ใช่ครับตัวละครของคุณเนี่ยใส่เสื้อหรือเปล่าก็ดูแป๊บ อ่าจากที่ดูเนี่ย ใส่นะใส่เป็นเสื้อกันหนาวเนาะสีเขียวๆตัวละครของคุณใส่หน้ากากไหมไม่ใส่นะครับตัวละครของคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเปล่าก็ใช่ฮะอันนี้ใช่ตัวละครของคุณมีผิวหนังเป็นสีฟ้าไหมไม่ใช่นะครับเป็นสีแดงก็ตอบว่าไม่ไปตัวละครของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับไดโนเสาร์หรือเปล่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตัวละครของคุณเนี่ยเป็นสัตว์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ใช่ครับเป็นคล้ายๆของตกแต่งเนาะเออลูกกลมๆในช่วงคริสต์มาสอะที่เอาไปแปะตามต้นคริสต์มาสอะเนาะแต่ว่าตอนนี้นี่ Akinator <laughs> น่าจะไม่รู้นะครับผมบอกแล้วตัวเนี้ยถ้าแบบจิ้มไม่ถูกเนี่ยมันจะมันจะงงมากคำถามที่สิบสามตัวละครนี้มีผมหรือเปล่าไม่มีครับคำถามที่สิบสี่ครับตัวละครตัวนี้สีแดงหรือเปล่า ใช่ฮะคือมันออกแดงๆชมพูชมพูอ่ะก็อาจตอบ yes ไปแล้วกันเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยทำไม คือเอาอะไรมาเชื่อมโยง ผมอยากรู้ คือนึกถึงคริสต์มาส คริสต์มาสสี ก็คงจะเป็นสีแดง ไม่ก็สีเขียวเนาะ ที่จะนึกถึงกัน แต่อยู่ดีๆมาคริสต์มาสเลย ได้ไง อ่ะ ช่างเตอะ แต่ว่ามาคริสต์มาสเฉยใช่ครับ เกี่ยวข้องกับคริสต์มาสแน่นอน เอาละตัวละครของคุณเนี่ยเป็น monster ไหม อ่า สัตว์ประหลาดเหรอ อาจจะแล้วกันนะ ตัวละครของคุณชั่วร้ายไหม ก็อาจจะแล้วกัน คำถามที่ สิบแปด นะครับ ตัวละครของคุณเนี่ยฆ่าหรือเปล่า ก็ ก็ใช่นะ ใช่ใช่ คำถามที่ สิบเก้า ครับ ตัวละครตัวนี้ตัวใหญ่หรือเปล่า ใช่ ตัวใหญ่ครับ เอาตอบเลย เฮ้ย เอา what เฮ้ย เขาไม่ได้ถามเกี่ยวกับ Dandy World เลยนะ เอาแล้วรู้เฉย เขารวบรวมจากคำถามเก่าๆด้วยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่ามาโดนตัวนี้เฉย ใช่ครับ ตัวนี้เลย โคตรโหด <laughs> ของจริงครับคนนี้ อ่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าลองภูมิของ Akinator ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เนื่องจากตัวละครเนี่ยมันมันเป็นตัวกิจกรรมด้วยเนาะ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายก็รู้อยู่ดี ถึงแม้จะไม่ได้ถามเกี่ยวกับอ่าถามว่ามาจาก Roblox ไหมมาจาก Dandy World ไหม ไม่ได้ถามเลยนะครับ แต่ว่ารู้เฉยของจริงฮะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยจะลองเกี่ยวกับอ่าวัตถุดีไหมวัตถุนี่จะได้ไหมผมผมไม่แน่ใจจำพวก trinket อะไรพวกเนี้ย เพราะว่ามันมีถามเกี่ยวกับหมวดหมู่ของวัตถุ object อะไรพวกนี้อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นจากตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้เลย แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ก็ฝากกันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม